หมอวาด Amazing Tarot
ไม้ดอกสี ไม้ประดับสี เสริมสิริมงคล สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์วาสนามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้มงคล คุณรู้ไหมคะ ตามตำราไทยโบราณ มีไม้มงคล ดอกไม้มงคลมากมาย และมีเฉพาะเจาะจงของคนเกิดแต่ละวัน วันนี้อาจารย์วาสนาจะหยิบยกในเรื่องต้นไม้สีมงคล ไม้ประดับสีมงคล มาเล่าสู่กันฟังค่ะ สีบำบัด ทุกคนเข้าใจคำนี้ไหมคะ คือกระบวนการที่นักจิตวิทยาเขานำสีแต่ละสีมาทำการรักษาเยียวยาผู้ป่วยที่ได้รับผลกระทบทางกายและจิตใจให้รู้สึกดีขึ้น เมื่อสีช่วยในเรื่องของการเสริมสิริมงคลของคนแต่ละวันแล้วยังช่วยบำบัดในเรื่องของจิตใจได้ด้วย บางครั้งเราเหนื่อยล้า เราอยากทอดสายตามองไปสู่ท้องฟ้าไกลๆสีฟ้า มองต้นไม้ใบหญ้าสีเขียวๆทำให้จิตใจเราเบิกบาน ดังนั้นค่ะ ต้นไม้มงคล ต้นไม้สีไม้ประดับมงคล จึงมีความสำคัญต่อคนแต่ละวัน เหมือนธาตุค่ะ ทำไมต้องกินอาหารตามธาตุของคนเกิดแต่ละวัน วันนี้อาจารย์วาสนาจะหยิบยกมาเล่าสู่กันฟัง คนที่เกิดวันพฤหัสบดีกับต้นไม้เสริมมงคล ต้นไม้สีไม้ดอกไม้ประดับต่างๆ ตามหลักแล้วนะคะ คนวันพฤหัสเขามองว่าวันนี้วันพฤหัสเป็นวันที่มีความคิด มีอุดมคติ มีความผสมผสานระหว่างความทันสมัยกับความเชื่อโบราณผสมกันอยู่ บางคนมองว่าคนวันพฤหัสมีความเป็นครูสูงนะคะ ดังนั้นดอกไม้ที่จะเหมาะสมกับคนวันพฤหัสบดีนี้ หลายๆตำราระบุว่าจะต้องเป็นดอกไม้ที่เฉดสีขาว เป็นต้นไม้มงคลประจำวันเกิดเลยค่ะ ได้แก่มะลิ แก้ว ราตรี ดอกพุธ ดอกแก้วเล็กๆ ดอกลิ้นมังกร ดอกบานมะลุลี คือผสมสีได้นะคะ และสีประจำวันของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ส่วนใหญ่จะมองว่าวันพฤหัสบดีสีส้ม นั่นแหละค่ะ สีส้ม สีส้มแสด เราก็สามารถใช้ดอกไม้เหล่านั้นนะคะ สีของดอกไม้มงคลนั้นประจำวันเกิดของเราปลูกในรั้วบ้าน ปลูกเสริมสิริมงคลได้ เดี๋ยวเรามาแยกกันค่ะว่า แต่ละดอกไม้มีความเชื่อสอดคล้องกับคนวันพฤหัสอย่างไร และสนับสนุนดวงอย่างไร ดอกพุธ ดอกพุธตามความเชื่อโบราณ เชื่อว่าบ้านใดปลูกก็ตาม ยิ่งคนวันพฤหัสบดีปลูกนะคะ จะยิ่งส่งเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานชื่อเสียง ดอกพุธหรือพุธเนี่ยบางครั้งจะหมายถึงความแข็งแรงสมบูรณ์ คือความเจริญมั่นคงนั่นเอง และดอกพุธยังเป็นพันไม้มงคลด้วยนะคะ ในหลายๆตำราเลย เขาเรียกว่าเน้นไปในเรื่องของความบริสุทธิ์ ดอกสีขาว แล้วกลีบดอกที่มีขนาดใหญ่และขาวสะอาดค่ะ จะสนับสนุนดวงให้มีคนนับหน้าถือตา มีความชื่นมื่น มีสุขภาพร่างกายที่ดีค่ะ ในหลายๆตำราไปในทิศทางเดียวกัน โดยเฉพาะคนวันพฤหัสบดีสนับสนุนดอกพุธมากๆเลยค่ะ ดอกไม้เฉดสีขาวต่อมาคือดอกมะลิค่ะ ดอกมะลิสำหรับคนที่เกิดวันนี้ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลสำหรับคนเกิดวันพฤหัสตั้งแต่ความเชื่อโบราณแล้ว จริงๆแล้วดอกมะลิตามความเชื่อโบราณนะคะ สามารถปลูกได้ทุกคนที่เกิดในแต่ละวันได้เลย เพราะดอกมะลิเป็นเครื่องสักการะบูชา และด้วยความที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆ หอมเย็นๆของตัวดอกมะลิเองบวกกับสีขาวบริสุทธิ์ จึงเชื่อกันว่าบ้านใดที่ปลูกนะคะ ในเรื่องของดอกมะลิจะสนับสนุนดวงในเรื่องของการได้รับความปรารถนาดี เป็นที่รักและแสดงถึงความกตัญญูกตเวที และช่วยปัดเป่าสิ่งที่ไม่เป็นมงคลเข้าสู่ตัวบ้านด้วยนะคะ เพราะดอกมะลินี้เป็นดอกไม้หอมเย็น และเป็นดอกไม้ที่เอาไว้สักการะบูชาพระพุทธเจ้า ในวันพระใหญ่หรือว่าการทำบุญหรือการเขาเรียกว่าเวลาที่เรามีสงกรานต์รดน้ำเราก็จะใช้ดอกมะลินะคะ กับน้ำพรมน้ำหอมอย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าดอกมะลิมงคลมากๆ บางคนก็เอามาร้อยคอในวันมงคล ในวันมงคลสมรสก็ใช้ดอกมะลิเป็นส่วนประกอบด้วยนะคะ หรือแม้ว่างานเฉลิมฉลองใดๆในสมัยโบราณก็เอาดอกมะลิมาร้อยคอเป็นพวงมาลัยค่ะ ดอกบัวขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีแห่งไม้น้ำด้วยนะคะ แล้วแฝงไปด้วยความหมายที่เป็นมงคล เนื่องด้วยดอกบัวมีความสวยงามและก็สง่างามในตัวของเขาเอง เฉดสีของเขาจะโอ้โหสวยในทุกเฉดสีเลย ดังนั้นคนวันพฤหัสบดีปลูกได้หมดนะคะ สีอะไรได้หมดสีขาวกลีบดอกขาวอมชมพูขาวเหลืองขาวอมส้ม ได้ทุกเฉดสีค่ะ ดอกบัวยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ ความหมายของดอกบัวนะคะ ในเชิงของศาสนาพุทธลัทธิมหายานมีความเชื่อว่าจำนวนดอกบัวซึ่งเบ่งบานขึ้นบนสวรรค์ จะเป็นเครื่องบอกถึงการสร้างบุญบารมี เห็นไหมคะ ความเชื่อเรื่องดอกบัวจะมีความเชื่อในทางพระพุทธศาสนาเยอะมากๆ บ้านใดที่ปลูกบ้านนั้นจะเต็มไปด้วยความนับหน้าถือตา ความอุดมสมบูรณ์ ความสะอาด ความบริสุทธิ์ รวมถึงสิ่งไม่ดีก็ไม่เข้ามาแตะมาต้องบริเวณบ้านของคนที่ปลูกต้นดอกบัวด้วยค่ะ ดอกบัวเป็นพืชไม้น้ำที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตมนุษย์มากๆ ดังนั้นแนะนำค่ะให้คนทุกวัน คนวันพฤหัสบดีปลูกนะคะ และควรจะใส่กระถางนะคะ ดอกบัวใส่กระถางน้ำไว้หน้าขอบรั้วบ้านก็ได้ ไว้ในบ้านก็ได้ ได้ทุกจุดค่ะ เป็นมงคล ดอกจำปี ดอกจำปีไม่ได้มีประโยชน์แค่ความหอมนะคะ แต่ยังเต็มไปด้วยความเชื่อ อย่างแรกเชื่อกันว่า คนวันพฤหัสบดีที่ปลูกดอกจำปีนะคะ ดอกจำปีสดใส การงานก้าวหน้า ไปในทิศทางที่ถูกที่ควร มีแต่ความรุ่งเรืองค่ะ ดอกจำปีเป็นตัวแทนของความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน การเบ่งบาน การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การสนับสนุนดวงงานที่ดีค่ะ และมีความเชื่อที่ว่าดอกจำปีเป็นดอกไม้แห่งเหตุและผล เป็นตัวแทนของความยุติธรรม ดังนั้นนะคะ คนที่ปลูกต้นดอกจำปีไว้ในรั้วบ้านจริงๆแล้วสนับสนุนดวงของคนวันพฤหัสบดีและคนวันเสาร์ด้วยนะคะ และเด่นสำหรับชาวราศีตุลที่ควรปลูกมากๆเลย ข้อดีในเรื่องของการ ปลูกดอกจำปีในเรื่องของการสนับสนุนตามความเชื่อเรื่องดวงงานเนี่ยจะส่งผลให้ดวงงานของคุณมีแต่ข้อที่ดี เป็นพลังและผลักดันให้เจริญรุ่งเรืองมากๆนะคะ ราบรื่นปราศจากปัญหาใดๆเลย ดอกจำปีนำมาบูชาพระที่หิ้งพระในวันพระใหญ่ในวันพระได้อีกด้วยโอ้โหเป็นมงคลมากๆเลยค่ะ ดอกไม้ที่อาจารย์วาสนานำมาตั้งแต่ต้นจนนี้จนถึงตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อค่ะ ดอกกุหลาบสีเหลืองและดอกกุหลาบเฉดสีส้มอมเหลือง โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างคะ คนวันพฤหัสบดี ดอกไม้สีเขาปลูกได้นะคะ โดยเฉพาะดอกกุหลาบสีเหลืองอมส้มหรือสีเหลือง ว่ากันว่าดอกสีเหลืองส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมักเอาไว้ในเรื่องของการให้กำลังใจค่ะ ดังนั้นคนที่เกิดวันนี้จะแสดงถึงความห่วงใยที่มีต่อคนรับ การเป็นคนใจดีมีเมตตา และความเมตตานั้นจะส่งผลถึงเรื่องของมิตรภาพที่กลับมา ดังนั้นการปลูกดอกกุหลาบสีเหลืองส่งผลถึงเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจ ความเมตตา ความเป็นมิตรภาพค่ะ ดอกแก้ว ต้นแก้ว ไม้มงคลดอกหอม ดอกแก้วเป็นดอกไม้แห่งความบริสุทธิ์ เป็นดอกไม้ที่มีคุณค่าคู่ควรกับสิ่งที่เรานับถือ ลักษณะของดอกไม้ก็เป็นมงคลอย่างยิ่ง ไม่ติดข้อห้ามใดๆ สามารถนำไปสักการะบูชาในวันมงคลในวันพระใหญ่ได้ด้วยนะคะ ต้นแก้ว ดอกแก้ว ไม้มงคลที่เน้นเรื่องของความบริสุทธิ์ ความเรียบง่าย ความศรัทธา ความเชื่อมั่น ดอกแก้วใช้บูชาพระนะคะ แสดงถึงการบูชาสิ่งที่เราศรัทธาด้วยใจบริสุทธิ์ เพราะแก้วคือความใสสะอาดความสดใส ดังนั้นคนที่เกิดวันนี้สามารถปลูกต้นแก้วและดอกแก้วได้ เพราะเป็นมงคลไม่ว่าจะเป็นชื่อต้นหรือแม้กระทั่งดอกที่ออกมา ดอกแก้วเป็นดอกไม้แห่งความบริสุทธิ์ เป็นดอกไม้ที่มีคุณค่าคู่ควรกับสิ่งที่เรานับถือ ดังนั้นส่งผลให้ในเนื่องในวันพระ วันมงคลเราใช้ดอกแก้วบูชาพระไม่มีข้อห้ามใดๆค่ะ และส่งผลให้คนอื่นมองเราเข้ามา มีแต่ความนับหน้าถือตา เชื่อถือเราศรัทธาเรา ดอกแก้วเป็นดอกไม้แห่งมงคลมากๆค่ะ ต้นลิ้นมังกร คุณรู้เปล่าต้นลิ้นมังกรเนี่ยใครปลูกแล้วออกดอกนะคะ เขาเรียกว่าเฮงเฮงเฮง เป็นต้นไม้ที่ออกดอกเมื่อไรนะคะ เป็นมงคลในเรื่องของการดึงดูดการเงินที่ดี ค้าขายกำไรคล่อง มีแต่กำไรไม่มีขาดทุน และใครปลูกไว้ที่หน้าร้านค้านะคะ จะเสริมในเรื่องของดวงการค้าขายเรียกลูกค้าได้ด้วย บางคนก็บอกว่า ต้นลิ้นมังกรเนี่ยตัวดอกออกยากนะ ยากจริงๆนะคะ ลิ้นมังกรมักจะมีดอกในช่วงของเดือนมีนาถึงพฤษภาคม ดอกจะมีสีขาวและสีเขียวอ่อนๆ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ดอกมี5กีบขนาดเล็ก ดังนั้นนะคะ ลองปลูกดูค่ะ ใครปลูกแล้วออกดอกช่วงนั้นการเงินจะขึ้น ดวงการเงินก็ขึ้น เล่นหุ้น โอ้โห ควรปลูกเลยค่ะ แล้วสังเกตดีๆ ต้นลิ้นมังกรสมญานามก็คือ ไม้มงคลเรียกทรัพย์ค่ะ ดอกราตรีตามความเชื่อโบราณนะคะ คนวันพฤหัสบดีถ้าปลูกดอกราตรีเอาไว้ในบ้าน ตัวดอกจะมีกลิ่นหอมนะคะ นิยมปลูกเอาไว้เพราะว่าต้นราตรีเนี่ยจะส่งผลในเรื่องของความชื่นชมของเพื่อนบ้าน และมักจะมีมิตรภาพดีๆเกิดขึ้นแวะเวียนมาเยี่ยมเราบ่อยๆ รวมถึงความเชื่อนี้จะก่อให้เกิดมิตรภาพที่แผ่ออกไปไกลมากๆเลยค่ะ มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้น มีแต่น้ำใจ มีแต่ความปรารถนาดีให้แก่คนที่ปลูกและคนในบ้านค่ะ แต่บางคนก็ไม่กล้าปลูกค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เขาได้ชื่อว่าราชินีแห่งรัตติกาล ราตรีมักจะถูกนำไปโยงกับเรื่องราวลี้ลับเสมอเลย แต่มีคำกรคำหนึ่งนะคะ ที่อาจารย์วาสนาไปเจอมา ดังนี้นะคะ ขออนุญาตหยิบยกวรรณคดีเรื่องอิเหนาที่พูดว่า ลมพระพายชายชื้นในคืนนี้ กลิ่นราตรีหอมระรื่นชื่นใจแสน ดอกไม้อื่นดื่นไปในดินแดน จะเหมือนแม้นราตรีไม่มีเลย วรรณคดีเรื่องอิเหนาค่ะ กล่าวถึงดอกราตรีเอาไว้ด้วย เห็นไหมคะ และเชื่อมโยงกับเรื่องลี้ลับตรงที่ดอกเขาจะส่งกลิ่นหอมชัดเจนในช่วงค่ำคืนด้วยค่ะ ดอกคาร์เนชั่นสีขาวค่ะ คนวันนี้ปลูกจะสนับสนุนดวงความรู้ การประสบความสำเร็จในการเรียน การศึกษาต่อ การรับปริญญา เป็นดอกไม้ที่สื่อถึงความรักที่บริสุทธิ์ รักไร้เลียงสาอ่อนโยน มีคุณค่า ความชื่นชมยินดีตามวาระของการประสบความสำเร็จในด้านการเรียน การศึกษา การรับปริญญาค่ะ สนับสนุนดวงการเรียนนั่นเอง ฟังเพลินกันเลยใช่ไหมคะ วันนี้อาจารย์วาสนานำเรื่องเกี่ยวกับดอกไม้มงคลประจำคนที่เกิดวันพฤหัสบดีมาเล่าสู่กันฟังเป็นแค่เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยน้อยมากๆนะคะ ยังมีดอกไม้มงคล พันไม้มงคล ต้นไม้มงคล ต้นไม้ที่ออกดอกสีมงคลมากมายตามความเชื่อแต่ละวันเยอะจริงๆค่ะ วันนี้อาจารย์วาสนาคัดสรรมาเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจารย์จะนำสิ่งดีๆ ความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยความเชื่อโบราณมาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะ กดติดตามอาจารย์วาสนาไว้ และทุกครั้งอาจารย์จะมาพูดคุยทำคลิปพูดคุยแบบนี้ ให้คุณฟังยามว่างยามทำกิจกรรมเพลินๆค่ะ ฟังเสียงอาจารย์หรือมีอาจารย์เป็นเพื่อนพูดคุยแบบนี้นะคะ ฟังเพลินๆค่ะ แล้วคลิปหน้าเรามาเจอกันนะคะ สำหรับวันนี้คนวันพฤหัสบดี สวัสดีตอนเช้า คนวันพฤหัสบดีค่ะ ท่านใดสนใจเรียนไพ่ยิปซี ไพ่ทาโร่ออราเคิล สนใจเรียนศาสตร์มือถือสมพงษ์กับอาชีพ สนใจเกี่ยวกับการอ่านดวงแบบทาโร่โดยใช้การวางแบบจักรราศี อาจารย์วาสนาเปิดสอนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่อาคารเวทมนต์ของอาจารย์วาสนา ติดตามได้ที่ Facebook ครูวาดดูดวงยิปซีมิติจันทร์ เพจดูดวงหมอวาดยิปซีมิติจันทร์นะคะ แล้วเรามาเป็นคู่หูกันในเรื่องของการช่วยกันพยากรณ์นะคะ